แสดงว่าคืนนี้เรา3คนต้องอาบน้ำด้วยกันแล้วก็แก้ผ้าหมดใช่ไหม
ก็คงอย่างนั้นอะตามธรรมเนียมเขา
คลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวโรงแรมสไตล์ญี่ปุ่นราคาคืนละหลักหมื่นแต่ว่าวิวหลักล้านครับทุกคน คือแบบเปิดหน้าต่างมาเนี่ยคือเจอภูเขาฟูจิเลยนะที่ผ่านมาเนี่ยเราพักในญี่ปุ่นก็จริงแต่จะเป็นโรงแรมสไตล์ยุโรปนะเพราะว่าโรงแรมสไตล์ญี่ปุ่นจริงๆเนี่ยมันจะแพงมากๆฮะทุกคนคืนนึงนี่หลายหมื่นเลยนะแต่คืนนี้นะฮะเรายอมจ่ายนะฮะเพื่อที่จะได้สัมผัสบรรยากาศสไตล์ญี่ปุ่นแท้ๆสักครั้งหนึ่งไงก็เลยแบบได้ทำคลิปนี้ขึ้นมา เพื่อนญี่ปุ่นของเรานะเขามาส่งเราที่พักแล้วนะซึ่งเขามาส่งเราที่ที่พักนะซึ่งที่พักของเราคืนนี้นะครับเป็นที่พักแนวแบบสไตล์ญี่ปุ่นอ่ะทุกคนนะเป็นเรียวกังอ่ะแบบโฮสเทลนะผมก็ไม่รู้กันว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะซึ่งบอกเลยนี่หน้าโรงแรมเราอ่ะเห็นปะคือฟูจิเลยอ่ะทุกคนพรุ่งนี้เช้าเราตื่นมาถ้าอากาศดีน่าจะเห็นแบบสวยมากนะ โอเค
อ๋อจริงๆแล้วคุย
โอ้ใส่รองเท้า ต้องใส่รองเท้าด้วย
あ、いらっしゃいます。
เข้ามาแล้วนะฮะ
お部屋ごとに、それで例えばこの4時50分から5時35分はこちらのお部屋の方が貸し切り。
ああ、そうです
ということです。他の方は入れない。
เหมือนจะเป็นตารางที่แบบว่าเขาให้เราเลือกว่าเราจะ
シャワーのみじゃなくて、その1個上でいいってことですね。
ใช้ห้องน้ำในช่วงเวลาไหนนะเราก็เลยเลือก
はい。じゃあこれはみんな。
9:50 นะคืนนี้นะฮะแบบดึกเลยนะ เหมือนที่นี่จะเป็นโฮสเทลนะ
他の人がわからなくならないように。
คือเราหาโรงแรมเนี่ย
礼法。
สไตล์เนี่ยคือแพงมากนี่ดีที่ได้เป็นโฮสเทลแต่ก็ยังดีนะอย่างน้อยคือได้สัมผัสบรรยากาศญี่ปุ่นไง
いろんなのが
อ่า
ปกติคือเราสัมผัสแต่โรงแรมแนวยุโรปไงก็เหมือนบ้านเราอะ
はいはい。じゃあ3 階にあります。ちょっと階段で大変だけど。
เราจะอยู่ชั้นสามนะ
ชั้น3
ใช่
はい。
เขาพาไป
階段ですみません。
ใช่
はい。あ、ここが3階ですが、トイレとね、洗面所の場所をお教えしますので覚えておいて。ここが男性のトイレです。
はいはい
เหมือนเขาชี้นะว่าอันนี้คือห้องน้ำนะอ่างล้างมือนะ
必要であれば、ちょっとね。で、これは鍵です。鍵は外から開けるときにのみ使います。閉めるにはここを押せば。だから、お部屋の中に入れたままこれを置いとくと取れなくなっちゃうんで。ね。
はいはい
で、これを、
はい
もし心配ならば預けていただいてもいいし、出かけるとき、大丈夫であったら持ってってもいいです。
อ่า はい
はい。じゃあ、どうぞ。はい。
はいありがとうございます。
はいありがとう
はい。
ผมทำเป็นทรงเป็นพูดญี่ปุ่นด้วยให้อย่างเดียว
そうはね、本来、ご自分で引く形ですと皆さんがわからないといけないんで適当に引いときました。
โอ้
あ、はい。
うんうん。
ありがとうございます。
あとそちらに冷蔵庫。
冷蔵庫もありますね。
小さいけどね。
はい。
その上には電子レンジ。
電子レンジ、はい。
で、あれがテレビ。
はい。
テレビのリモコンはそこにあります。
はい。
พูดกันยาวเลยนะเดี๋ยวเรารอเขาพูดให้เสร็จก่อนแล้วกัน
うん。
เพราะผมก็ไม่รู้รายละเอียดเหมือนกัน
でもな、荷物だけ置いとくんとしたら、廊下に出しておくか、
นี่ คร่าวๆคือเห็นภูเขาฟูจินะฮะเปิดหน้าต่างตื่นเช้าวันนี้คือเห็นฟูจิเลยอะทุกคน
それ持ってきていただけば。休みたい。
โอ้โคตรดีอะนะ
多分
สวยสวยสวย
ああ、寝まする。
โอเคเดี๋ยวเราก็พูดคุยให้เสร็จก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาอธิบายทีเดียว
ก็ยาวเลยแหละ
ยาวยาวมาก
ยาวมากยาวมากซึ่งเมื่อกี้นะครับเขาก็ได้พาไปชม ที่ต่างๆนะครับในเป็นห้องน้ำบ้างหรือว่าที่ล้างหน้าบ้างนะครับแล้วก็ได้อธิบาย
เป็นห้องน้ำ ที่ล้างหน้า
กฎเกี่ยวกับการใช้ห้องนะครับก็คือแบบว่าถ้าอยากออกไป รู้สึกว่าไม่มั่นใจก็ฝากกุญแจได้คิดว่าโอเคก็พาไปเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
กุญแจนะ
กุญแจใช่
แล้วเหมือนกับว่าห้องนี้ไม่มีห้องน้ำภายในใช่ไหม
ไม่มีห้องน้ำภายใน
ก็คือสไตล์ญี่ปุ่น
ใช่ก็คือ
ก็คือจะใช้ห้องน้ำรวมที่เขาชี้เมื่อกี้
ห้องน้ำรวมที่เขาชี้เมื่อกี้ก็คือมีแยกชายหญิงชัดเจน
แล้วเวลาอาบน้ำล่ะ
อาบน้ำเนี่ยเมื่อกี้ที่เห็นไปตอนแรกนะครับมันจะมีห้องเอาไว้อาบน้ำซึ่งดีตรงที่ว่าเขาบอกว่าช่วงเนี้ยยังเป็นช่วงของโคโรนาอยู่เขาคิดว่านะซึ่งเป็นอะไรที่
อ๋อ
safe มากนะผมคิดว่าก็คือเขาจะแบ่งเวลาชัดเจนว่าห้องนี้เนี่ยอยากใช้กี่โมงอยากจองตอนกี่โมงซึ่งก็มีตารางให้ดูเมื่อกี้ว่าจองตอนกี่โมงกี่โมงซึ่งของเราเนี่ยก็
จองประมาณ3เกือบ4 ทุ่ม
เกือบ4 ทุ่มนะครับ
เพราะว่าเราคิดว่าเราน่าจะอาบดึกๆนะ
ใช่ครับ
ก็เลยจองเวลานั้นไปก็ดีเหมือนกันนะคือถ้าเป็นปกติเนี่ยจะบอกว่าเขาอาบน้ำรวม
ใช่อาบน้ำรวม
แต่ช่วงนี้เขาก็เลยแบ่งเวลาให้ก็เป็นแค่พวกเรา3คน
ไม่เวลาให้ ใช่
มีแอร์ไหม
มีแอร์ครับลืมมามีแอร์ด้วยแล้วก็มีเครื่องทำความร้อนด้วย
อ๋อมีแอร์ด้วย โอ้ มีเครื่องทำความร้อนด้วยมีทีวีด้วยทุกคนดู
นะครับ
แต่ว่าเราก็ดูไม่ออกนะ
ใช่
อันนี้คืออะไรเนี่ย
นี่ที่เก็บฟูกครับ
แล้วก็ฝั่งนี้จะมีเป็นหน้าต่าง2บานนะฮะซึ่งอย่างที่บอกเลยทุกคนเปิดหน้าต่างมาปุ๊บเห็นวิวภูเขาฟูจิเลยนะแต่เมื่อกี้เขาบอกว่าถ้าเราจะเปิดหน้าต่างอย่างนี้เราต้องปิดแอร์ก่อนนะ
ใช่
ตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดแอร์นะก็เลยเปิดหน้าต่างได้นะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันก็มีหน้าต่างเหมือนกันนะแต่ว่า จะไม่เห็นภูเขานะภูเขาอยู่ฝั่งนู้นแล้วก็ที่นอนเนี่ยมีอยู่3
ที่
ที่นอน3เตียงนะก็ถือว่าโอเคเลยนะก็แยกกัน
โอเค อ๋อ ใช่เขาบอกด้วยเมื่อกี้คือเขาเป็นห่วงว่าเขาดูทรงออกว่าเราเนี่ยเป็นต่างชาติเขาก็เลยบอก กับผมไว้ว่าอ๋อเนี่ยเราได้เตรียมเผื่อไว้แล้วนะ เพื่อที่ให้มันแบบเรียบร้อยไปเลยเราอาจจะไม่รู้ว่าวิธีการใช้วิธีการเตรียมให้มันถูกต้องยังไงเขาก็เลยบอกว่าเตรียมไว้ให้แล้วอะไรอย่างนี้
อ๋อ อ๋อคือปกติเนี่ย เราต้องมานั่งจัดเอง
จัดเองใช่
จากตู้นั้นใช่ไหม
อาจจะเป็นจากตัวนั้นใช่
คือเราต้องมานั่งจัดเองนะแต่ความที่ว่าเขาเห็นเขาดูทรงว่าเราน่าจะเป็นต่างชาติเขาก็เลย
ใช่
มาจัดให้เราทุกคนนะ
ใช่ครับ
ให้มันถูกต้องตามที่แบบกระบวนการของเขาด้วยป่ะคือเหมือนจะเป็นอย่างเงี้ย เป็นผ้าห่มนะอ๋อแต่ว่าอันนี้เป็นอย่างเงี้ย แปลกดีนะ ใช่เขามาจัดให้เลยพื้นที่กว้างฮะทุกคนมีโต๊ะไว้แบบนั่งจิบน้ำชาด้วยทุกคน
โอ้โคตรได้ feel บรรยากาศญี่ปุ่นแท้ๆเลย
อันนี้แหละบรรยากาศญี่ปุ่นของจริงที่ผ่านมาน่ะเราพักในญี่ปุ่นก็จริงแต่มันเป็นสไตล์ยุโรปไงบ้านเราก็มีอย่างนั้นน่ะแต่ว่าเราจำเป็นต้องพักอย่างนั้นเพราะว่าราคามันถูกมันต่างกันมากนะเพราะว่าที่ผ่านมาเราเคยเช็คแล้วแหละโคตรแพงเนาะ
เออ แพงแพงครับ
แพงมากเราจับต้องไม่ได้เลยแต่คืนนี้เนี่ยเราต้องยอมจ่ายนะฮะซึ่งห้องนี้เนี่ยเราได้มาในราคา 13,000 เยนนะถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 3,000 กว่าบาทถามว่าทำไมราคานี้เพราะว่านี่คือโฮสเทลไงถ้าเป็น hotel อ่ะแบบห้องน้ำในตัวเนี่ย 4-5 หมื่นเยนเลยอ่ะแต่อันนี้คือเป็นโฮสเทลเพราะว่าห้องน้ำเราต้องไปใช้แยกไงแต่อย่างน้อยคือ ยังคงเป็นความเป็นญี่ปุ่นนะเรียวกังเราก็เลยสู้ได้นะในราคานี้นะเป็นไงบ้างแบ
เนี่ยกำลังสัมผัสความเป็นญี่ปุ่นอยู่
อ๋อ
ยอดจริง
พรุ่งนี้เนี่ยเราตื่นเช้ามาเนี่ยเราจะเห็นภูเขาเลยนะถ้าแบบอากาศดีพรุ่งนี้คือได้เห็นแบบสวยๆแน่ๆนะ อันนี้คือโอ้ตอนที่หิมะมันแบบคลุมหนักกว่านี้นะ ทุกคนครับบนยอดเขานั่นนะสีขาวๆนั่นคือหิมะนะคือด้านบนนั้นน่ะมันยังมีความหนาวอยู่นั้นหิมะก็เลยยังไม่ละลายนั่นก็ยังคงอยู่นะใช่คือมันหนาวมากบนนั้นนะแต่ถ้าเป็นช่วงแบบฤดูหิมะเนี่ยมันก็จะขาวแบบขาวมากกว่านี้คือหิมะจะเยอะกว่านี้นะ
การอาบน้ำที่นี่เนี่ยมันจะไม่ใช่การอาบน้ำแบบว่าเป็นห้องน้ำธรรมดาทั่วไปแบบที่เรามีฝักบัวอะไรอย่างเงี้ย ใช่แต่มันจะเป็น
เป็นยังไงเป็นบ่อ
เหมือนเป็นบ่อน้ำร้อนแทน ใช่เป็นบ่อน้ำร้อน
แล้วเวลาอาบน้ำคืออาบน้ำ พร้อมกันทุกๆคนนี่คือแบบ ยังไงเอ่ย
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีวิธีการอาบน้ำแบบว่าหนึ่งบ่อเนี่ยก็จะเข้าแบบหลายๆคนเลยหรือไม่เข้าพร้อมกันอะไรเงี้ย ก็คือจะ แก้ผ้านะครับ
ทั้งหมดเลย
ใช่ทั้งหมดเลย ก็คือแก้ผ้าเสร็จปุ๊บแล้วก็ วางของไว้ที่ล็อกเกอร์แล้วก็เดินเข้าไปตัวเปล่า
แสดงว่าคืนนี้เรา3คนต้องอาบน้ำด้วยกันแล้วก็แก้ผ้าหมดใช่ไหม
ก็คงอย่างนั้นตามธรรมเนียมเขา
เปลี่ยนโรงแรมทันไหมทุกคน
อ่ะเปลี่ยนดีกว่า กลับ
ไม่เอา โรงแรมนี่ดีแล้วแต่แบบติดเรื่องของการอาบน้ำนี่แหละทุกคนนะอาบน้ำสไตล์ญี่ปุ่นก็ต้องอาบน้ำด้วยกันแล้วก็แก้ผ้าหมดทุกคน
แล้วไม่ก็ไม่อาบค่อยอาบตอนที่กลับหอพรุ่งนี้ก็ได้
ใช่อันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันแต่ว่าเรามาญี่ปุ่นทั้งทีนะ
ก็น่าคิดนะ
คิดแล้วแบบโอ้ ทำไม่ได้ทุกคน ยิดได้ไหมยิด
คิดอยู่เนี่ย
อาบน้ำด้วยกัน3คนคืนนี้พวกเราแล้วก็แบบต้องแก้ผ้าหมดนะทุกคนตามสไตล์ญี่ปุ่นที่โรงแรมญี่ปุ่นไง เมื่อกี้รู้สึกว่าเรายังไม่ได้จ่ายค่าโรงแรมป่ะ
ใช่เราไม่ได้ค่าโรงแรม
เอ้าแล้วทำไมจ่ายตอนไหน
คือเมื่อกี้ผมก็ถามแล้วนะครับก่อนที่เขาจะลงไปผมก็งงเอ๊ะทำไมเรื่องตังเขายังไม่ได้คุยกับผมเลยอะไรเงี้ยผมก็เลยถามเขาว่าเรื่องจ่ายเงินนี่ยังไงครับเขาก็บอกอ๋อเรื่องนี้ไม่เป็นไรเพราะว่าจะจ่ายตอนออกพรุ่งนี้ก็ได้หรือว่าจะจ่ายเลยก็ได้
เฮ้ย อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่
ก็ของใจดีนะ
มีอย่างนี้ด้วยเหรอเราไม่เคยเห็นนะโรงแรมที่แบบว่า
สุภาพมากๆเลยนะ
เขามาส่งถึงห้องนะแล้วก็อธิบายนู่นนี่ละเอียดมากแต่เรื่องที่บอกก็คือเรื่องของการจ่ายตังค์เนี่ยคือให้อยู่ไปก่อนแล้วค่อยจ่ายอ่ะ ฟีลเหมือนไม่ใช่โรงแรมมันเป็นเหมือนบ้านมากกว่า แบบเข้ามาก่อนเรื่องเงินค่อยว่ากันอะไรเงี้ยแต่จริงๆเดี๋ยวเราก็จะไปจ่ายแหละนะเราจ่ายให้มันแบบเสร็จน่าจะได้แบบสบายใจทั้งสองฝ่ายอะไรเงี้ย
ทีนี้นะครับไฮไลท์ก็คือปกติเราไป โรงแรมต่างๆเนี่ยเราก็ต้องลองความนุ่มของเตียงใช่ไหม
ใช่
แต่วันนี้มันไม่มีเตียงแบบนั้นครับ
เป็นเตียงนี้
ฟูกเขาเรียกว่าฟูต้งนะครับฟูต้ง
ภาษาญี่ปุ่น
ภาษาญี่ปุ่นเรียกฟูต้งฟูกนอนอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าฟูต้ง เรามาดูว่าจะ
นุ่มแค่ไหน
สบายแค่ไหน
อ่ะลองดู
นะครับ
ลองนอนดูอุ้ย โอ้ นี่
โทรศัพท์อยู่เดี๋ยวเราต้องสะบัดนิดนึง
นี่สไตล์ญี่ปุ่นของแท้ทุกคนดูเป็นไง
บุนั่งดี
ฮะ หลับทั้งวันยังได้
สุดยอดนี่แหละนะสัมผัสญี่ปุ่นแท้ๆนะฮะโอ้โหเราอยากจะสัมผัสแบบเนี้ยตั้งแต่คืนแรกแล้วด้วยความที่ว่าในโตเกียวด้วยแหละมันก็เลยแบบราคาที่เราเช็คเนี่ย 4-5 หมื่นเนี่ยอันนี้คือเราออกมานอกเมืองไงก็เจอเป็นโฮสเทลด้วยก็เลย13,000เองอะ13,000 เยนก็เลย รีบมาเลยแล้วยังบอกเลยคือวิวเนี่ยเปิดหน้าต่างไปปุ๊บ ฟูจิเลยอะทุกคน
หลักล้านเลยอะ
พรุ่งนี้เช้าสวยแน่
โอ้โห
คือเราจะเห็นว่าบนฟูจิเนี่ยจะมีสีขาวๆอยู่มันคือหิมะภาษาญี่ปุ่นว่าไง
ยูกิ
ยูกิ
ใช่
อันนี้ภาษาญี่ปุ่นวันละคำบนฟูจิจะมีหิมะอยู่
ใช่
และวันนี้เนี่ยเท่าที่ผมดูเนี่ยอากาศเนี่ยเหมือนจะมีก้อนเมฆอยู่
ใช่
ก้อนเมฆก็สีขาวเหมือนกันใช่ไหมล่ะมันจะทำให้ฟูจิดูไม่ชัด
ใช่ ใช่
ดูกลมกลืนแต่ผมเชื่อเลยไม่ค่ำนี้ไม่ก็พรุ่งนี้เช้าเนี่ย
ใช่ครับ อืม
ถ้าอากาศดีนะ
ใช่
เราจะเห็นฟูจิที่สวยงามมากเดี๋ยวผมจะถ่ายวิดีโอถ่ายรูปภาพบรรยากาศให้ดูด้วยแล้วกันนะก็เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันต่อกับพี่บ่าวชินยะนะฮะเพื่อนญี่ปุ่นของเรานะฮะตอนนี้เขากลับบ้านก่อนเมื่อกี้เดี๋ยวเขาจะมาต่อนะ
ครับ ใช่ มาแป๊บนึง
แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ถ่ายต่อแล้วเพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรแล้วนะ
อือฮึ
อาจจะมีบรรยากาศฟูจินิดนึงเดี๋ยวผมจะถ่ายเก็บไว้แล้วก็จะทิ้งท้ายไว้แล้วกันนะเดี๋ยวจะขึ้นมาให้ดูนะฮะเป็นบรรยากาศของ ภูเขาฟูจิยังไงก็แล้วแต่เราจะเก็บไว้แล้วก็ขึ้นไว้ท้ายคลิปนะโอเคประมาณนี้คลิปนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับทุกคน